สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ วันที่ 12 นะครับนะ มื้อนี้ก็มาลงนาคือเก่านะครับนะ มาลงบอกเพื่อนๆ บอกเทคนิคนะครับ การเฮ็ดนานะครับนะ อย่างผมนี่ปีที่ 5 แล้วนะครับ ขึ้นมานะครับนะ เริ่มมาเฮ็ดนาเนี่ยจนรู้เลยนะครับนะ รู้แล้วตอนนี้ว่านะครับ เทคนิคง่ายๆ เลยนะครับนะ มื้อนี้บอกเพื่อนๆ เนี่ยเอาไปเฮ็ดนะครับ ในปีถัดไปนะครับนะ เคยมีนะ ในคลิปผมเคยบอกแล้วนะครับ ว่าการเฮ็ดนาให้ประสบความสำเร็จนะครับนะ ข้าวนะครับ ใส่ได้แค่ 2 ปีนะครับ ในแปลงแปลงหนึ่งนะ ถ้าไปใส่ปีที่ 3 ปุ๊บบ่งามแล้วนะครับนะ มันสิจำดินได้นะครับ มันสิกินปุ๋ยบ่หมดนะ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ เทคนิคง่ายๆ เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เว้าย้ำอีกนะครับนะ ปีนี้ผมเฮ็ดนาหว่าน นาดำก็เฮ็ดนะครับนะ หว่านก็หว่านเนี่ย ที่หว่านก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ขึ้นสูงลิบแล้วนะครับนะ เทคนิคผมก็ที่บอกนะครับ ปีที่แล้วผมใส่นะ กข 6 มา 2 ปีแล้วนะ แปลงนี้นะ ปีนี้เปลี่ยนนะครับ บ่ใส่ กข 6 เพราะมันกินปุ๋ยบ่ได้ มันจำดินได้แล้วนะครับนะ เฮาก็ต้องนะ ทำการปรับเปลี่ยนนะครับนะ เห็นบ่ครับ ง่ายๆ เลยนะ เฮ็ดนาเนี่ยบ่แม่นว่าบ่ได้คิดหยังนะครับ ตอนนี้ผมนี่ปรับปรุงตัวเองนะครับ โดยการลองนะครับนะ 2 ปีเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพันธุ์ข้าวเลยนะ บ่แม่นเปลี่ยนพันธุ์ข้าวนะครับ สลับแปลงใดเฮาเคยใส่นะครับ กข 6 ปีถัดมานะ เฮาก็ต้องเปลี่ยนใส่ข้าวเจ้านะครับนะ บ่ว่าแปลงใดก็คือกันนะครับ นี่นะ ปีนี้หว่านนะครับ ตรงที่มันเป็นลุ่มๆ นะครับนะ ที่น้ำชุ่มฉ่ำ วันนี้ผมก็ใช้วิธีการหว่านนะครับ คือกันนะ กับเพื่อนๆ คนอื่นนะครับนะ หว่านนี่งามแล้วนะครับนะ สูงเพียงหัวเข่าแล้วนะครับนะ บ่ต้องตัดนะ หลายคนบอกว่า เอ้า หว่านมันบ่เป็นหญ้าบ่ เป็นแต่ว่าน้อยนะครับนะ เพราะว่าเฮาเปลี่ยนข้าวปุ๊บมันขึ้นก่อนหญ้านะครับนะ เพราะฉะนั้นพอขึ้นแล้วปุ๊บ ฝนตกมาเฮาปิดน้ำได้เลยนะครับนะ เฮาปังน้ำใส่ไว้แล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นหญ้าขึ้นบ่ทันแล้วนะครับนะ ข้าวสูงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอัดน้ำไว้แล้วนะครับนะ ข้าวขึ้นมาปุ๊บ พอมีน้ำปั๊บนะ ท่วมเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็หญ้าขึ้นบ่ทันแล้ว หญ้าขึ้นไม่ทันข้าวนะครับเนาะ อันนี้เฮาเป็นชาวนา เฮาก็ต้องจังซี่แหละ คิดปรับปรุงนะครับ แก้ไขไปเรื่อยๆ นะครับนะ บ่แม่นว่าเฮ็ดนานะ โอ้ย บ่มีการปรับปรุงนะครับ บ่มีการเบิ่งนะครับนะ คือผมนี่มาเฮ็ดจริงจังนะครับนะ ในคันนานี่ผมบ่ใส่ยา ผมบอกแล้วนะครับ 100% นะ ในไฮ่นาคือกัน บ่ใส่เลยนะครับนะ เป็นธรรมชาติล้วนๆ นะครับนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เอามาเว้าให้เพื่อนๆ ฟังนะครับ ว่าเทคนิคการเฮ็ดนานะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะ ข้าวบ่มีหญ้า นะครับนะ เปลี่ยนข้าวแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะ พอปีนี้แปลงนี้เฮาใส่ครบ 2 ปีนะ ใส่ กข 6 ปีสิมาปุ๊บเฮาเปลี่ยนเอาข้าวเจ้ามาใส่นะครับ หรือเอาพันธุ์อื่นมาใส่แทนนะครับนะ สลับไปสลับมาทุก 2 ปีนะครับนะ ปุ๋ยที่เฮาใส่ลงไปเนี่ยมัน 2 ปีปุ๊บนี่ ข้าวบางชนิดมันกินบ่ได้นะ แต่อีกบางชนิดมันกินได้ พอเอาตัวอื่นมาใส่ครับ มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเฮางามนะครับนะ ปุ๋ยที่ใส่ไปในปีที่แล้วนะ พอใส่ตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยมันสิมากินได้นะครับนะ อันนี้เอามาเว้าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะ เทคนิคง่ายๆนะ เคยบอกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาย้ำบอกเพื่อนๆว่า แค่เฮาเปลี่ยนข้าวแค่นั้นเองนะครับนะ เปลี่ยนว่าปีนี้ครบ 2 ปีปุ๊บเปลี่ยนนะครับ จาก กข 6 ก็ไปใส่ข้าวเจ้า จาก กข 6 ก็ไปใส่ข้าวพันธุ์อื่นนะครับนะ ที่บ่แม่น กข 6 นะครับนะ มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเนี่ยงามโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ง่ายๆ เอามาบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าเทคนิคนะครับเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับนะ บ่บอกกันก็บ่ฮู้ หลายคนก็เฮ็ดใส่ซ้ำซากนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันก็สิผลผลิตก็ลดน้อยถอยลงนะครับนะ ไม่ต้านทานต่อโรคนะครับ เพราะฉะนั้นเอามาบอกเพื่อนๆเด้อ อันนี้ก็ได้ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่านะครับ เฮ็ดคือผมนี่ พาเฮ็ดพาทำตลอดนะครับ เฮ็ดนาครบ 5 ปีแล้วมาอยู่บ้านนะครับนะ อันนี้ก็เอามาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเด้อ เทคนิคง่ายๆนะ การใส่ปุ๋ยก็เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาบอกอีกทีหนึ่งว่าแต่ละปีนะครับ พลิกแพลงใส่ปุ๋ยหยังแน่นะครับ อันนี้ก็ได้